ต้องแล้วต้องต้องแล้วตัวเนี้ย
แสดงว่าจัดกันเลยเลยว่า
เจะของเอาไปย่ำโซ่เนาะพวกดูพี่เขาเอาไปเห็นเนาะ
เออ
มันเจะของไปเอาย่ำแรงมันก็ไม่เห็นตัวเนาะ
ผักผักผักไปทำดี
ลาบ ลาบบนเหนียวลาบก้อยปลาป่ะ
เออ
เฮ้ย
ลาบลาบลาบ
ลาบลาบ
ลาบปลา
ลาบลาบสุกลาบลาบปลาเฮ้ยลาบปลายัง
นกเขา
ปลานกเขาอ้าวปลานกเขาว่างไหนวะขันบ่ขัน ขันยังได้แล้ววะ
คุณมาเลยละจัน
อู้
แหงแหงมานี่เอาก็เห็นในผักอันนั้นไหม
มันคือลาบ
ผักไก่คือนี่ยังก็
ติ้ว
อายุไอ้ขอไปบ่อย
อยู่เขาบ่อไหน
ไอ้นี่แม่ไอ้ไอ้
หัว
ไม่ปักแดงๆอ่ะ
โมเมนต์บ่ แม่นบ่
ปักติ้วบ่แม่นปักติ้ว
คล้ายๆคล้าย คล้ายๆพระองค์เมฆ
ใส่นี่
ไอ้อย่าง
เว้ย
ไอ้อย่าง
เอาออกยัง
เอาไอ้ตัวน้ำมันวะ
แกมึงไปรักของเขาอยู่แล้ว
กระมังใหญ่ไม่มีไงไงกระมังซักผ้าน่ะล้างรถไอ้แจ็ค
ผักผักผักไปทำดี
ลาบ ลาบบนเหนียวลาบก้อยปลาป่ะ
เออ
เฮ้ย
ลาบลาบลาบ
ลาบลาบ
ลาบปลา
ลาบลาบสุกลาบลาบปลาเฮ้ยลาบปลายัง
นกเขา
ปลานกเขาอ้าวปลานกเขาว่างไหนวะขันบ่ขัน ขันยังได้แล้ววะ
คุณมาเลยละจัน
อู้
แหงแหงมานี่เอาก็เห็นในผักอันนั้นไหม
มันคือลาบ
ผักไก่คือนี่ยังก็
ติ้ว
อายุไอ้ขอไปบ่อย
อยู่เขาบ่อไหน
ไอ้นี่แม่ไอ้ไอ้
หัว
ไม่ปักแดงๆอ่ะ
โมเมนต์บ่ แม่นบ่
ปักติ้วบ่แม่นปักติ้ว
คล้ายๆคล้าย คล้ายๆพระองค์เมฆ
ใส่นี่
ไอ้อย่าง
เว้ย
เอาออกยัง
ไอ้อย่าง
เอาไอ้ตัวน้ำมันวะ
แกมึงไปรักของเขาอยู่แล้ว
กระมังใหญ่ไม่มีไงไงกระมังซักผ้าน่ะล้างรถไอ้แจ็ค
ผักผักผักไปทำดี
ลาบ ลาบบนเหนียวลาบก้อยปลาป่ะ
เออ
เฮ้ย
ลาบลาบลาบ
ลาบลาบ
ลาบปลา
ลาบลาบสุกลาบลาบปลาเฮ้ยลาบปลายัง
นกเขา
ปลานกเขาอ้าวปลานกเขาว่างไหนวะขันบ่ขัน ขันยังได้แล้ววะ
คุณมาเลยละจัน แห้งๆมานี่ เอาก็เห็นในผักอันนั้นไหม
มันคือลาบ
ผักไก่ก็นี่ยังก็
ติว
อายุไอ้ขอไปบ่อย
อยู่เขาบ่อไหน
ไอ้นี่แม่ไอ้ไอ้
หัว
ไม่ปักแดงๆอ่ะ
บ่แม่นบ่ แม่นบ่
ปักติ้วบ่แม่นปักติ้ว
คล้ายๆคล้าย คล้ายๆพระองค์เมฆ
ใส่นี่
ไอ้อย่าง
เว้ย
เอาออกยัง
เอาไอ้เติมน้ำมันบ่
แต่มึงไปรักของเขาอยู่แล้ว
กระมังใหญ่ไม่มีไงไงกระมังซักผ้าน่ะล้างรถไอ้แจ็ค
ผักผักผักไปน้ำดี
ลาบ ลาบบนเหนียวลาบก้อยปลาป่ะ
เออ
เธอนะ
ลาบลาบลาบ
ลาบลาบ
ลาบป่า
ลาบลาบสุกลาบลาบปลาเธอลาบปลายัง
นกเขา
ปลานกเขาอ้าวปลานกเขาว่าไงวะขันบ่ขัน ขันอยู่แล้ววะ
เพิ่นว่าเลยล่ะจันแห้งๆมานี่ เอาก็เห็นในผักอันนั้นไหม
มันคือลาบ
ผักไก่ก็นี่ยังก็
ติว
อายุไอ้ขอไปบ่อย
อยู่เขาบ่อไหน
ไอ้นี่แม่ไอ้ไอ้
หัว
ไม่ปักแดงๆอ่ะ
บ่แม่นบ่ แม่นบ่
ปักติ้วบ่แม่นปักติ้ว
คล้ายๆคล้าย คล้ายๆพระองค์เมฆ
ใส่นี่
ไอ้อย่าง
เว้ย
เอาออกยัง
เอาไอ้เติมน้ำมันบ่
แต่มึงไปรักของเขาอยู่แล้ว
กระมังใหญ่ไม่มีไงไงกระมังซักผ้าน่ะล้างรถไอ้แจ็ค
ถือกันคักกับหล่อขาวมาสั่นบ่
เอาตอนนี้
เออ
สำเร็จ
เนี่ย
หึเอาไปไม่กิน
ว่า.